สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกกอกนะคะ ตอนนี้ก็มาถึง วัดพาแด่นแล้วนะคะ เอฟ ซี เนี่ย แล้วก็เตรียมนะคะ ที่จะขึ้นไปด้านบนนู่นนะคะ ฝนตกปล่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปรอคิวขึ้น รถนะคะ ขึ้นไปบนวัดเลยนะคะ
ทุกคนขึ้นไปข้างบนหมดแล้วนะคะ
ลงชื่อนะคะ
เดี๋ยวอีกประมาณสัก
ไป ไปลงชื่อเบ้น
ห้าคน น้องเบนเอาเงินออกก่อนเดี๋ยวจะบอกให้
นั้นเดินมา
ไม่มี
ต่อคิวขึ้นรถ
ไม่ใช่ไม่มีบัตร
นี่เดี๋ยวเราไปรอขึ้น
ได้อยู่
ใส่ไหม
สำหรับคนแต่งตัวไม่สุภาพครับอันนี้
ไม่ อันนี้ไม่สุภาพเหรอคะ
สุภาพแล้วคุมเข่าแล้ว
ได้อยู่
คุมเข่าแล้วนะไม่เป็นไรกางเกงมัน
สุภาพแล้ว
โอเค
หลวมเดี๋ยวดึงลง
ดึงลงก็ได้
อุ้ยพ่อนิ่มพ่อนิ่มดูดูไผ่เดี๋ยวไปดูก่อนนะแป๊บนึง
ไผ่อะไรเนี่ย
โอ้กอไผ่
ไผ่ดำ
ไผ่ดำ
ไผ่ดำขออนุญาตนะคะ
โห
ได้เลยระวังแพนด้าเด้อแพนด้ากำลังเขียนคิ้วทาปากอยู่
ว้าย
อ๋อเหรอคะแพนด้าจะออกมาเหรอคะ แพนด้าเพิ่นบอกว่าแพนด้าอยู่ในนี้แหละ
อ๋อไผ่ดำโอ้
อุ้ยสวยนะเนี่ย
เออ
ดำเป็นยา
ไผ่ดำเหรอ
ไผ่ดำอ้อยดำเป็นยาใช่นี่สวยมากเลยเบนซ์
รสชาติล่ะคะเป็นยังไงคะ
เขาปลูกประดับมั้ง
ปลูกประดับเหรอ
ใช่ น่าจะไม่ได้กิน
อ๋อ
ข้างบนไม่มีที่จอด
ไผ่ดำ อืมดูตรงนี้นะคะไผ่ดำ
รถมาแล้วนู่นนู่นเขาตามคิวนะจ๊ะ
รถมาก็ยังไม่ได้ขึ้นหรอกเราคิวถัดไป
นี่ก็เป็นจุดที่เรารอ
ถ้าภาษาอีสานก็บอกว่าไผ่ถ้าภาษาไทยก็ ไผ่ดำอินโด
อ๋อ
ไผ่ดำอินโด
บ้านเราเรียกไผ่ข้าวก่ำ
ค่ะโอ้โหพื้นที่กว้างมากเลยนะคะตรงนี้
ไม่เอาเอาไว้ปลูกไว้ก่อน
เชิญเลยค่ะ
อันนี้ขาลงเดี๋ยวเราก็จะขึ้นใช่ไหมนี่
อันนี้ขึ้น
บวกกับเราเลยใช่ไหม
เราด้วยนี่แหละ
ไปเราขึ้นไป
เอาขึ้นไป
โอ้เร็วมากเลย
ไปวัดถ้ำผาแดง
รอไม่ เท่าไหร่ก็ได้ขึ้นละ
นี่ไงถ้าเขาไม่ให้ใส่ขึ้นไปกางเกงขาสั้นไม่ใช่
ได้ได้ได้ค่ะได้
ไปแล้วซื้อกางเกงซ้าย อยู่สกลเด็กสกล
ครับนี่มาจากเชียงราย
โอ้
อยู่เชียงรายกะ อยู่บ้านกะ
อยู่อ่าอยู่เชียงรุ้งครับ
เชียงรุ่งกะ
อืม
บ้านเดียวกันยายจันหอม
เจอเพื่อนกัน
ยายจันหอมเชียงราย
จะไปนครพนมกันเหรอครับ
ไปมาแล้วค่ะ
มาแล้วเมื่อกี้นี่ค่ะก็เลยมาที่นี่ต่อ
ไปมาแล้ว สองทริปวันเดียวเลยพระธาตุพนมกลับมาที่
ห้าคน
มุกดาหาร
อันนี้อยู่แถวนี้ เด็กแถวนี้แหละ
เด็กแถวนี้แหละ
มุกดาหาร
เราเด็กบ้านบ้าน อันนี้เด็กอุดร โอ้นี่เราเด็กบ้านบ้าน
หัวอะไรครับ
คนละบ้าน
อุ้ยนั่นไงหน่อไผ่ขึ้นแล้วตรงนั้นหน่อหนึ่งสายตาเรา
มาถึงแล้วนะคะ วัดพาแดน
แล้วเรา
นะคะ ขึ้นมาถึงแล้ว
นะคะว่าขึ้นไปแล้วไม่ใช่
ด้านในนะคะ จะเข้าด้านใน
ขึ้น
อ่าเดี๋ยวเรา
ไปถึง
ก่อนไหม
ไปชมก่อน
ค่ะ
ชมชมชมตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็ลงมา
การมุงหลังคากระเบื้อง เอากระเบื้องมุงหลังคานะคะ เอากระเบื้องมุงหลังคาวิหารที่ยา
นี่ เดี๋ยวป้ากิมเห็นก็โอร้องว้าวล่ะ
แผ่นหนึ่ง ห้าสิบบาทแผ่นหนึ่งห้าสิบบาททำได้ทุกคนค่ะทำได้ทุกคนหยิบจับได้ทุกคน
นี่วัดถ้ำผาแดน
โอ้ยต้นเสา
ค่ะ ส่งสายบุญขึ้นไปเลยค่ะส่งสายบุญขึ้นไปแล้วเจ้าหน้าที่เราก็ต้อนรับสายบุญเลย
อลังการมากๆสถาน
โหมีแกะสลักด้วยนะเบนเนี่ย
นะคะ ต้อนรับสายบุญเลยเอาปากกาให้เลยนะคะเอาปากกาให้วางกระเบื้องให้นะต่อหน้าตัวหน้าท่านให้ท่านหยิบปากกาคนละด้ามคนละด้าม
สวยมากเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปภาพนิ่งเนาะ
ให้ท่านเขียนชื่อนะคะให้สายบุญเศรษฐีบุญได้เขียนชื่อ
จะรูปๆไป
บ่งบอกชัดเจนว่ากระเบื้องแผ่นนี้เป็นครอบครัวของสายบุญท่านใดนะนั้นเราทำอะไรจะได้
โอ้โห
นำแผ่นกระเบื้องที่ท่านจับจองเป็นเจ้าของเป็นเจ้าภาพนี้ขึ้นไป มุงหลังคาศาลายึดด้วย
โอ้
โห
ตะปูยึดด้วยน็อต
ป้ากิมถึงร้องโหเลยนะคะเนี่ย
ด้วยสกรูนะ ให้แน่นหนาให้
ฮะ
สวยไหมคะ
มั่นคงค่ะ
อลังการมาก
ชื่อของท่านก็จะ
โอ้โห
เนาะ
มองขึ้นไปก็เห็นรายชื่อของแต่ละคนนะ
นี่แหละถึงอยากจะให้มาเที่ยวถ้ามาก็อยากให้พาอยากจะพา
ก็นั่นแหละพ่อบอก
เห็นรายชื่อ
มา
สวยมาก
ของแต่ละคนนะคะมีชื่อใครบ้างมีชื่อของสายบุญที่เป็นเจ้าภาพกระเบื้องเลย มีชื่อของสายบุญที่เป็นเจ้าภาพกระเบื้อง สาธุนะใครได้ยินได้ฟังแล้ววัดชี้ทางออก
เดินดีๆเด้อเท้าลื่น
บอกทำบุญแล้วค่ะวัดชี้ทางออกบอกทำบุญแล้วนะคะก็เชิญได้นะคะ
สวยมากถ้ำผาเด็ด
เชิญได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปดู
ที่น่าพ่อนิ่มว่าขึ้น
ป้า
ทีนี้
ไปอยากให้ไปดูมัน
กิม
ผู้มีบุญจึง
สวย
วิวตรงนู้นก็มองเห็นหมดเลยนะ
จะได้ทำบุญนะคะผู้มีบุญจึงจะได้ทำบุญเด้อ
อืมพ่อนิ่มถึงว่าไปถ้ำผาแด่นวิวมันสวยนะว่างี้
หลวงพ่อประสิทธิ์ปุญญมังคโรนะคะ
นะไม้จริงนะเนี่ย
ก็ คติธรรมคำสอนของครูบาอาจารย์นะ
ไม่ใช่ไม้ปลอมนะ
ไม้จริงทั้งหมดเลย
ท่านบอกว่าผู้มีบุญจึงจะได้ทำบุญ
โอเค
บุญทำให้เกิดความสุข
โอ้ไม่จริงมันจริงไม่ชัด
บุญทำให้เกิดความสบายกายบุญทำให้เกิดความสบายใจ ผู้มีบุญจึงได้
มาโมในวัด
จึงเป็นผู้ที่มีความรอเศรษฐีบุญอยู่นะคะ ยังรอเศรษฐีบุญเนาะเศรษฐีบุญท่านใดได้ยินได้ฟังแล้ว
โอ้โหวิววิววิว
สกลนครหรือเปล่าจ๊ะ
เชิญเข้ามาในศาลา
ป้า ดทำไมสวยจังเลยเบนนู่น
นะอุดมสมบูรณ์นะคะศาลาอุดมสมบูรณ์จะมอบเหรียญให้
วาสนา
ฝนกำลัง
ค่ะ
ได้ขึ้นมา
ตกนะคะหนึ่งโซนนะตอนนี้
จะมอบเหรียญให้สายบุญ
แต่
โซนนู้นนะคะ
คนละเหรียญคนละเหรียญเลยนะเดี๋ยวที่ขออนุญาต
แต่เรายังโชคดีนะขึ้นมาแดดเอาเลยเนาะ
ใช่
เมื่อกี้ฝนทำท่าจะตกแล้ว
อ่านรายนามรายชื่อของสายบุญนะคะในช่วงนี้นะคะมาทำบุญเป็นเจ้าภาพ
โอ้ลึกมากนะเนี่ย
ใช
สร้างกุฏิปฏิบัติธรรม
่
ขนาดต้นไม้สูงขนาดนี้ยังไม่เห็นตรงโคนต้นมันเลย
กันแล้วสามท่านเลย จากศรีสะเกษค่ะ
อะไรก็ไม่รู้ตะไคร้
ยินดีต้อนรับ
ชมวิว
เศรษฐีบุญจากศรีสะเกษนะคะ
เหมือน
ทุเรียนภูเขาไฟเนาะไม่ทราบว่าตอนนี้หมดหรือยังเนาะทุเรียนภูเขาไฟทางศรีสะเกษเพื่อเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิปฏิบัติธรรมนะคะ
ผาแดง
ดูสวยมากเลยเบนเนี่ย
แล้วก็ขอบคุณสายบุญจากสารคามเนาะไม่ได้ใส่ยอดปัจจัย
แม่น้อยกับพระ
นางสมรักคุ้มมา จากสารคามแล้วก็นางจินดาเหล่ากือค่ะไม่ได้ใส่ ยอดปัจจัยแล้วก็ไม่ได้แจ้งไว้ว่ามาจากจังหวัดใดหรือว่ามาจากสารคาม แต่ว่าไม่ได้เขียนไว้นะคะนางสาว มินตรา แต่มันมีกรณีอย่างนี้ค่ะ มีกรณีท่านเขียนชื่อท่านเขียนชื่อผู้คนที่ท่านทำบุญด้วยนี่ร่วมทำบุญร้อยบาทนะคะร้อยบาท ท่านก็
คึกคักนะคะ เป็นวันเสาร์อาทิตย์คนมาเที่ยวเยอะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปชมวิวด้านบนนะคะแม่น้อยขึ้นได้ไหมเนี่ย
ฝั่งนี้ดีกว่า
นี่ค่ะคึกคักเลย เข้าไหมเนาะแม่น้อย เข้าไหม
เอาเลยโยนไปตั้งหลายเหรียญเลย
เข็มผมโยนข้างนี้ลูกผมต้องโยนข้างนี้
ไม่เอาแล้วความรัก เออ แม่มีเลื่อนตำแหน่งนี้ได้เลื่อนสงสัย อ๋อได้แล้ว
มือนี้ก็สุกอยู่แล้ว
เบิดแล้ว
อ๋อได้สุกอยู่
กินไม่ได้
เอาร่ำรวยเด้เอาคือไก่เด้ อีกเธอหนึ่ง โอ้อีกเธอหนึ่ง โอ้กว่าที่ร่ำรวยได้ก็โยนหลายเธอเติบเนาะ อ่า
โยนก็ไม่ได้ดูบาทเลย
ของป้ากิมถูกหวยนะโยนไปข้างนอกนะกระเด็นเข้ามา
โอ้โห
รางวัลที่หนึ่งโยนที่หวยอะนะ
อืม
มันออกไปข้างนอกมันกระเด็นกระขึ้นมาอีกอะ สะท้อนขึ้นมา
โอ้จะหมดแล้วเนี่ย
ไม่เอาถ้าจะให้ได้อะนะ
ข้าวก็ออก
นี่เอาใส่กระบวย
หายโรคแล้วบอ
ใส่กระบวยยาวๆใส่
หายโรค
ถูกหวย
โอ้ยดอนอ้ออี
มาเสียดเด้เนาะ
โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปให้คุณก่อน
โอ้ยโอ้ย บ่คือเททาโยนกะ
เอ้ยเข้าแล้ว ถือว่าเข้าหลายอย่างแต่ร่ำรวยไม่เข้าเลย
ถูกหวยยังไงไม่ร่ำรวย
มาแล้ว
วิวสวยมากนะคะ
สวยมากวัด นั่น ถ้ำผาแด่น
บรรยากาศนะคะเนี่ย สวยจริง
นี่นะคะ
ๆ คนมาเยอะนะคะ วันนี้มาเยอะมากๆเลย
ดอยก้อนคำที่วัดถ้ำผาแด่น
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ
ค่อยเอารางวัลที่สองก็พอ
โรคภัยไข้เจ็บหายป่วยหายไข้แข้งขาเดินได้
หมดโรคหมดภัย
มหาโชคมหาลาภ
โชคลาภเด้อ
อ๋อจะเดินขึ้นตรงนี้เหรอ
ไม่ค่ะนู่นเดี๋ยวเราไปไปตรงบันไดนู่นค่ะ อันนี้ไม่ขึ้นมันลื่น
โรคภัยไหลหนีเศรษฐีไหลมา
เดี๋ยวเราไปมองดูน้ำตกตรงข้างหน้าแล้วนี่ป้ากิม
อารมณ์เด้อ
พอจับเอาแม่น้อยเลย ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เห็นท่าเห็น น้ำ
นี่นะคะน้ำตกนะคะที่ภูผาแด่นนะคะ นี่นะคะ ดอกสะแบงค่ะ เอฟ ซี โอ้โห